เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม น้ำตกหมูครับพี่น้อง น้ำตกหมู ส้มตำ แคบหมู ข้าวเหนียวครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับผม จึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง เลิกเวียกเลิกงานแล้วก็มาชวนพี่ชวนน้องกินคือเก่า ได้น้ำตกหมูครับ กับอาหารยอดฮิต ส้มตำ แคบหมู ข้าวเหนียว ผักก็มีครับ มา ส้มตำเผ็ดๆครับพี่น้อง อืม น้ำตกหมูครับ มาพี่น้องมา อืม เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม อิ่มครับอิ่ม พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเด้อครับเด้อสวัสดีครับ